สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันนี้เราก็จะซื้อกับข้าวไปวัดกันนะคะทุกคน นี่ก็คือวัดที่อยู่แถวบ้านเรานะคะ สวดมนต์เสร็จแล้วเราก็จะมานั่งรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราต้องไปส่งเจ้าตัวเล็กก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาชมไร่นากันนะคะ <laughs> นี่ก็คือบ่อปลาของเราเองนะคะทุกคน นี่ก็คือบ่อกบของเรานะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือลูกกบนะคะทุกคน นี่ และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ก็คือคอกวัวของเราเองนะคะ
ประโยคนี้ยังคลุมเครืออยู่ ต้องไปถึงยูนานก่อนถึงจะตัดผมได้